อันเปิ้นว่าเนาะหนึ่งในเมนูซ่าของคนเหนือนะครับ ก็คงจะโป้นเมนูไหนไปบ่ได้นะครับ นอกจากเมนูซ่าเหลืองบ้านเฮานะครับผม หลังจากที่เฮากินจิ้นกินปลาไก่แล้วนะครับ วันนี้เฮาก็เปลี่ยนบรรยากาศพ่องนะครับเฮาจะมาแยะเมนูซ่าเหลืองนะครับ ซ่าเหลืองคือหยังก็คือส้าบะเขือแจ้นะครับ บ้านเฮานั่นนะครับผมไผเคยกินก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เน้อหรือไผมักไผชอบก็บอกกันได้นะครับ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของกินบ้านเฮาเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้วัตถุดิบเด็ดนะครับ ก็คือบะเขือแจ้นะครับ ภาษากลางเพิ่นฮ้องว่าบะเขือขื่นนะครับ นี่ก็จะเป็นสีสันเนาะอย่างเหมาะนะครับมะเขือแจ้เหลืองๆให้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็เฮาก็จะมาดูเครื่องของเฮานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหอมแดงเนาะจักไคร้หอมเตรียมนะครับ อันนี้ก็เตรียมไว้แล้วเนาะนะครับ หั่นซอยไว้ละนะครับ ในส่วนของผักของไม้ก็บ่มีอย่างเยอะครับ ก็จะมีผักไผ่เนาะผักป้อมผักหอมนะครับ นี่อย่างเหมาะเลยนะครับ ซื้อมาติกาดเนาะนะครับ วันนี้ซ่าของเฮาจะใส่เป็นจีนหมูสามจั้นเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะมากกมาซอยเอานะครับ บางตีบางตางเนี่ยเพิ่นจะยะเป็นแคบหมูนะครับ แต่ผมว่ามันบ่ค่อยมีแฮงเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะเอาบะเขือแจ้ของเรานะครับ มาซอยนะครับ แล้วก็เอาใจมีดสองคมเนาะมาฝานฝานๆนะครับ เป็นตีนเป็นตอนบางๆนะครับ แล้วก็เราก็จะนำไปกั้นนะครับ เอาน้ำหืนมันออกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราบ่กั้นน้ำหืนมันออกนี่ไปซ่าเนี่ยมันตึงบ่ล้ำนะครับ มันจะคืนล่ำนะครับ สำหรับบ้านไผนะครับที่ใจสูตรเดียวกันก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เน้อนะครับ เฮาซอยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปกั้นกั้นกั้นนะครับเอาน้ำหืนมันออกนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการกั้นเอาน้ำหืนมันออกเนาะเราก็ใช้มือของเราเนี่ยนะครับ ขยำขยำขยำนะครับ บีบบีบบีบนะครับให้มันน้ำของมันนะครับออกมานะครับหันครับจะเป็นน้ำสีน้ำตาลเนี่ยครับเราจะย่าจี้ประมาณ สองสาม น้ำก็พอละนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนาะก็เอาผักเอาไม้ของเรานะครับ มาล้างทำความสะอาดนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาซอยมาหั่นละไว้เนาะ หลังจากที่เฮานะครับซอยผักซอยไม้เนาะผักป้อมผักหอมแล้วก็ผักไผ่นะครับ เอาไว้ตำไว้ก่อนนะครับเฮาก็จะมาซอยมาหั่นจิ้นหมูของเฮานะครับให้มันเป็นติ้นเป็นตอนนี้นะนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็จะลาบให้หน่อยหนึ่งนะครับ มันจะอารมณ์มันจะคล้ายๆกับหมูสับนะครับ แต่เฮาเขาฮ้องว่าลาบเอานะครับบ่ใช่หมูสับเนาะเพราะว่าเอี้ยมันได้ตึงมันตึงจีนเนี่ยครับผมจำบางเทื่อถ้าเฮาไปซื้อหมูสับมานี่มันจะเป็นจีนแดงล้วนมันบ่ค่อยล้ำนะครับ อันนี้มันจะติดมันตัวล้ำกว่านะครับ นี่เราก็จะลาบลาบลาบนะครับ ผมบ่ให้บ่ดีปอนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการจ่าวเนาะนะครับ เราก็เอาหอมเตียมนะครับลงไปนะครับ เอาไปคั่วคั่วคั่วให้มีกลิ่นหอมนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่จิ้นที่เราสับนะครับ ลงไปได้เลยนะครับ ก็คั่วคั่วคั่วนะครับ รวนรวนไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ หลังจากนั้นเนาะมันพอได้ตี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่พริกผงลงไปนะครับ คั่วจนกว่า อ่า เปิ้นฮ้องว่ากลิ่นมันแตงดังนะครับ ก็คือเราจะเริ่มจามละ อันนั้นก็คือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเติมน้ำลงไปให้น้อยนะครับ เพื่อมันคลุกคลิกให้น้อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับ สำหรับ อ่า เครื่องส้ามะเขือของเราวันนี้นะครับ เอาละครับผมก็ถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือการโซะส้ามะเขือเนาะนะครับ เราก็ใส่มะเขือแจ้ลงไป เครื่องซ่าลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ อันนี้แล้วแต่มักแต่ชอบเนาะ ใครจะใส่นักใส่หลายก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ใส่น้ำปลาห้าไปให้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้มันหนัวนะครับ สูตรบ้านผมเป็นใส่ห้าเน้อนะครับ ส้ามะเขือบ้านไผนะครับ ใส่อย่างอื่นก็บอกกันได้นะครับ บางทีเนาะจะที่หั่นมาเพิ่นก็จะใส่เป็น อ่า ในส่วนของน้ำปูนะครับผมหลังจากนั้นเนาะ เราก็เอาผักเอาไม้ของเรานะครับ ตีหั่นตีซอยไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็โคเลโคเลนะครับ คนคนคนให้เข้ากันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับ สำหรับเมนูส้ามะเขือซ่าเหลืองบ้านเฮาแบบเมืองๆนะครับผม นี่ครับสีสันน่ากินขนาดเลยนะครับ สำหรับท่านใดเนาะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเน้อนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ